เรื่องจำรัดกายประงัดติดกระดูกไอ้ก่อใจไงทุกตามกานก จิตกระดูกที่สันหลังเข้ามาตั้งประทบแย่งหัวซบใส่กรกใส่ลงในกรกเบือ จิตกระดูกที่หัวบ้าเข้ามาประทับลงกันกับดูคอมันไม่หล่อไม่เลือ โอยานวดหน่อยๆก็มาโรยเจือที่ล้อเรือรัดผู้ไหวกับดูกัวบ้า ยันใจเป็นทำยันใจเป็ดทำเป็นที่เอ็นสันหลังจักแต่ตั้งดูคอลงไปต่อกับดูคา แล้วแยกเป็นเอ็นหนองตั้งช่องปลาจักลบมารวมเป็นเนนสะดือ หมอนในหมอนใหญ่โน้ตนี่เกี่ยวเป็นนะเป็นเอ็นตาทองนับตั้งช่องกันหน่อยจักไปถึงมือถือ ที่กลางปลายมันไหลออกให้เป็นนิ้วมือจะกูอยู่ก็ไม่ขาด จัดจับจริง แต่น่าเกลียดกลางตายกูงาไม่เสียกล่าวบ่เมียกูเคยขอไปควักเนื้อกับหมูยิง กูจักแกะจัง7 บาทจีนน้ำไม้นี่กับไม้ปลิงดูขังจริงเล่นมันป่านขอหน้าไม่จวน นี่กุดไม้ต้องล่างมาทำกลางใต้ไก่ก็กูไม่ให้กูให้ใจแต่ทวน ยังแต่ดูแกล้วก็ใจนี่ใจเจือดนวลจากลบทวนรวมเป็นเอ็นใต้กลาง หมอนนั่งฝ่ายนี้หลุ่นไกวมาทำเป็นใบหูจอเป็นรูไงลมกลองไปตั้งจ้องกลาง บุญบะชั่วไม่มีผมต้มมันอย่างเอาห้างจางเกี่ยวพิษปลูกอย่างเอ็นดูเปล่า ไม่มีไรที่จะเหลือกตำเปลือกมุกอย่างแต่ดูแกล้งอีก็แรงไม่ดีเหมือนกับโก ตัดยาเกลือกตัดยางเกลือกก็เปลือกบากใบอยากไม่โบยันนี่พอมารัดมันพอพิษคนตรง คนตรงนี่กูไม่จ่ายจีนกูใจกูมา โค้งเจ้าใจกูมาตายอยู่ใจน้อง กูไปอำนี่แล้วจำตอดคนตรงมาใจลองนี้กู ว่าอยู่ดี เวลาไปปอบเปลี่ยวน้อยนี่เจ้าเจ้ามากเดินหาปากยิ้มลองเงินคนตรงพี่ หน้าปากยิ้มลองเงินคนตรงพี่ ไม่ละ ตกลืมเม็ดนี่ ถ้าไปปลอบแล้วเปลี่ยวน้อยที่เจ้าเจ้ามากเดินหาปากยิ้มลองเงินคนตรงปี ไม่ได้ทำแก้วตานี่กูป่าจีอุดขวดที่ดำแววกูเอามาทำแก้วตา พอนับเสร็จสำเร็จในพี่จะหุ้มขึ้นจากลุ่มแล้วก้าวใน เอ้ยไปปรึกษา แล้วขึ้นจากลุ่มก้าวในจบไป ว่าเดี๋ยวตกอยู่มั้ง